เอ้า ย่างนำก้นลุงแดงไปพี่น้องสิไปทางใดนี่มื้อนี้ เสียงแจ้วๆแว่วมาอีกแล้วจ้า นี่คืออีสานบ้านนาอเมริกาบ้านนอกนะจ้า วันนี้ฤกษ์งามยามดีลุงแดงพามาตกปลาอยู่ทะเลสาบอีกแล้วพี่น้อง ทะเลสาบอันเดิมละค่ะ อยู่ข้างล่างนี่เอง แต่ว่าเปลี่ยนหมายตกปลาเนาะจ้า เมื่อก่อนแวะเข้ามาเบิ่งแล้วก็เห็นมีคนอเมริกันเขามาตกปลาพี่น้องเขาได้ปลากดปลากา แล้วก็มีปลาครอปปี้เนาะจ้าปลาแบสก็มี ก็เลยโอ้ มื้อหน้าสิมาว่าซั่นมื้อนี้ก็เลยพากันออกมาพี่น้องอากาศมันร้อนอยู่บ้านมารับลมเย็นๆที่ทะเลสาบเนาะจ้าแต่ว่าปรากฏว่ามาฮอดก็ได้ย่างไกลหน่อยนึงพี่น้องญ้อนหยังมื้อนี้เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนาะจ้าคนก็จะมารับลมชมวิวมาเล่นน้ำอากาศมันเย็นดีพี่น้องลมพัดมาเย็นสวยสวยพี่น้องมาฮอดลุงแดงก็บ่พูดพร่ำทำเพลงพี่น้องอ่ะซิดเบ็ดลงไปเลย เป็นตาคือบ่มื้อนี้เบิ่งดู แต่ว่าก็เอาบรรยากาศมานั่งเย็นๆได้แต่พี่น้องได้ปลาแบสน้อยโยนลงไปก็ได้ติดปลาแบสน้อยเลยพี่น้อง แต่ว่าเอาไม่ได้ เอ้า เพราะว่าบ่ได้ขนาด ก็ต้องโยนลงน้ำไปเหมือนเดิมพี่น้อง โยนลงน้ำไปแล้วจ้าก็นั่งต่ออีกโดนเติบอ้าบัดนี้ คือบ่ต้องบ่แต่งพี่น้องบ่ได้หยังเลย ก็เลยว่าโอ้ยเซาๆๆเมือเปลี่ยนบ่อนเปลี่ยนหม้องเถาะมันบ่เป็นตาคือดอกคนมาเล่นน้ำหลายสงสัยสิกวนปลาพี่น้อง